สบายดี สบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสุขุสุคนพี่น้องจ๋า บรรยากาศยามแลงค่ำๆ พี่น้อง กำลังสิฮอด 4 โมงแลง สิพาเด็กๆ ไปหาขุดแมงจีนูน ช่วงนี้แมงจีนูนกำลังไข่ กำลังผสมพันธุ์ ฮูละสองละสาม ฮูละห้าละหกก็มีเด้ พี่น้องจ๋า ไปกับเด็กๆ กับยายรวย
สวัสดีพี่น้อง พาลูกพาหลานไปหาคนพี่น้องที่ใกล้บ้านใกล้เฮือนแหละ
บ่ได้ไปไกลหรอกพี่น้อง อยู่แถวใกล้ๆ เนี่ย จิหล่อก็จักว่าตัวใหญ่บ่จักยายรวย ขุยจิหล่อก็หลายหลายพี่น้อง ขุยจิโปม เออ นี่แหละดอนนี่นะ ปีแล้วซุมข่อยไปขุดอะไรนะ นี่เข้าดอนนี่ก่อนนี่ นี่ ส่วนใหญ่มันอยู่ แมงจีนูนมันอยู่ตามป่าไม้น้อยเนาะ ต้นไม้น้อยๆ ต้นไม้ใหญ่มันก็บ่อยู่เด้ มันอยู่แถวเหง้าไม้ มื้อเช้ายายรวยขุดไปหาเห็ด ขุดได้บักหลายๆ หนึ่ง มึงในหลายเขาว่าทั้งนั้น โอ้ย อย่าหาเถาะ ดินมันแห้งแล้ว
โอ้ย บักเหมือดที่เอามือให้นกอีแก้ว
มันกินบ่
อือ นี่
หมากเหมือด มันสิออกส้มๆ ขมๆ
ว่าตัวนี้บ่แซ่บ หมากเหลืองกับหมากแดงๆ นะแซ่บหวาน
ส้มๆ หวานๆ ขมๆ
ตัวนี้บ่แซ่บตัวนี้ คนเป็นอยู่หำ
เอา
คนเป็นหวานลงก็ยัง
นับเด้อ มื้อนี้นับ ผู้ใดสิได้หลายกว่า ไผได้หลายอาจจะมีรางวัลให้ เถิงเลยทำ มันบ่ได้อยู่เลิกดอก มันอยู่ตื้นๆ
หากดินแข็ง
แต่บางฮูมันซ้อนกันสามสี่ก็มีเด้ เพราะว่าช่วงนี้มันอยู่ในช่วงผสมพันธุ์มันไข่แล้วเนาะ นี่มันอยู่แถวต้นไม้น้อยๆ แบบนี้ อย่าขุดแฮงนะ สับค่อยๆ ขุดลงส่ำหนึ่งแล้วก็เคลียร์ เคลียร์ เคลียร์ ได้แล้วพู้น ซิมอน ขุดนำหลังได้ก่อนท่านผู้ชม นี่ อันนี้คือแมงจีนูนนะจ๊ะ ไปใส่ถังพุ้น เอามาถังนะ ข่อยสิถือ ข่อยจะเป็นผู้ถือถัง ได้แล้วหนึ่งตัว นับเอาเด้อซิมอน อีหยังฮูเดียวสองโต มาโพดโพแท้เบิ่ง มึงได้ทำ นี่ เบิ่งฮะ ฮูเดียวซ้อนสองพี่น้อง แต่ว่ากลางเว็นมันก็บ่ค่อยไปนะ อ่ะ ใส่ ถึงละ มันบ่ได้อยู่เลิกปานนั้นนะทำ โจขุดบ่เป็นเฮ้ย เห็นฮูมันอยู่ เห็นอยู่ โอ้ย ไปหาขุดฮูใหม่โลด ห้องขุดบ่เป็น มันคาฮากไม้แนวกะอันนั้นแล้ว ส่วนใหญ่มันอยู่ตามนี่พี่น้อง ตามต้นต้าว อันนี้จะเป็นผักต้าวเนาะ ผักต้าว ผักติ้ว เขาเยือง เขาเยืองมันเป็นฮูเป่า กลางคืนมันก็สิขึ้นมากินใบไม้เนาะ อยู่ตามใบเปื่อยนี่ก็มี นี่อันสิเป็นใบไม้น้อย กลางเว็นมันก็สิลงไปในรู มันสิเฮ็ดรูในเหง้าไม้ บ่เลิกประมาณคืบหนึ่งอะ แต่มันเป็นฮูสั้นซิกลิกลงไป บ่มีบ่ เขาเยื่องกันแล้ว เปล่า พรชัยได้สองตัว ซีมอนได้ตัวหนึ่ง
เฮาก็ได้ตัวหนึ่ง
น้องทำฮังก็ได้หนึ่งตัว ในสาย อ้าว
1 ต่อ 2 1 ต่อ 1 ต่อ 2
สองตัว
นี่ยายรวยเห็นได้ปะ ได้สองตัวแล้วท่านผู้ชม นี่ มันแก่แล้ว ช่วงนี้มันไข่แซ่บพี่น้อง เอาไปขั่วไปทอด จักโต ได้อีกแล้วหนึ่งตัวท่านผู้ชม
เอ้ย เดี๋ยวให้สามตัวเนี่ย
เขาได้สามตัวแล้วใช่
เออ ไอ้มอนเนาะนี่ เออ เจ้าก็ได้สอง
นี่ฮูหนึ่ง หาจักสิมีบ่มี นี่ท่านผู้ชม นี่ ฮูมันสิเป็นแบบนี้เนาะ แต่มันสิเป็นฮูป่องลงในขางเงาไม้ นี่ ฮูแบบนี้ ขางเงาไม้หน่อย เอาขุดดู ยังได้เลยตัวหนึ่ง เอามาใส่ ขุดเบิ่งดู เดี๋ยวจะรอลุ้น กกไม้น้อยแบบนี้มันอยู่
ไหนแหละ
ยังบ่ถึง
ไหน
ระวังสับเด้อ ขุด เอาแม่นบ่ ลองเคลียร์ๆ เบิ่งดู หรือว่ามันเป็นฮูเป่า เพราะว่ากลางคืนเขาเจ้าเยื่องเอา
มันสุดแล้ว
บ่มีบ่ อ้าว เขาเยื่อง มันเลยมีแต่ฮูเป่า นี่ทำฮูหนึ่งนะ ในงาไม่หน่อยเด็ดนะ ไป เข้าไป นี่ท่านผู้ชม ฮูมันอยู่ มันสิบ่คือฮูอย่างอื่นเนาะ มันสิลงไปในเหง้าไม้ เอาขุดดู คันเขาบ่เยื่องเอาเด้ ถ้าเขาเยื่องแล้วมันสิมีแต่ฮูเป่า
คือมีแต่ฮากไม้เนาะ
อย่าบอกนะขุดละเสียฮูมันนะ
เห็นแล้ว เห็นแล้วนี่
แม่นบ่ บ่แม่นสับแล้วบ่ ท่านผู้ชม นี่ เอา บ่แม่นซ่อนบ่ เคลียร์เบิ่งดู
บ่เห็นนะ
บ่มีบ่ปะ ซิมอน บังไดซิมอน ไวๆ ทำ ข้อยเห็นมักสีดาสุก เร็วๆ พี่ ต้นพี่ ปลารวยได้ซะ ท่านผู้ชม นี่สิพามากินมักสีดาป่า เคิ้นว่ามักสีดาขี้นกบ่ พี่น้อง มันสุกเต็มต้นอยู่เห็นบ่ มักสีดา นี่ นี่ผู้ดีกิน นี่ นี่ทำขึ้นไปเอาแม่ ผู้ดีกินทั้งเหลืองซ้ำนี่ เบิ่งแหน่มันหล่นนี่ อุ้ย ทั้งพี่เป็นตาแซ่บ นี่พอดี
ไปยามนะ
พูดว่าอยู่เทิงน่ะพอดีแซ่บซ้ำนี่นี่แม่ มึงเนี่ยพี่น้อง มันสุกหล่นกองอยู่ก็มี นี่ง่านี่น่ะ เป็นตาแซ่บ ท่านผู้ชม มักสีดาขี้นกบ่ อุ้ยนั่นน่ะ เป็นตาแซ่บทำ
มักได
เออ เหลืองในมือเนี่ย
เฮ้ย ไอ้พอดขึ้นเฮ็ดหยัง เอ้า
นี่นี่ หน่วยนี่ก็เป็นตาแซ่บ ซิมอน
โอเค
นี่
ใส่ เอานี่
ไว้เนื้อเหลืองๆ เหลืองๆ นี่
ไปใส่ เอา
นี่ นี่หน่วยนี่ หน่วยนี่ นี่
นี่
เออ เป็นตาแซ่บ
ใส่ เอานี่ จับให้แน่
พี่น้องมันสุก พี่น้องจ๋าเบิ่งฮะ
ตัวนี้
มึงแน่ พอดี คำมันสุกแล้วมันบ่เป็นตากิน ป๊าด อยู่เทิงผู้แฮงกันหลายแหม
เอาหมากเลยตัวนี้
อุ้ย อยู่พี้ก็มีนี่
ครับดีนะ ครับนะ
ท่านผู้ชม
มาจนเหลือง
มันคือเป็นยามแล้ว อุ้ย หอม
เอาเขาจะไป
นี่นะ นี่ทำเก็บลงมา
เอาไปใส่ ครับ ครับ
นี่พี่น้องจ๋า พ่นอยู่เทิงแฮงหลาย อุ้ย คือเป็นตากินแท้ซิมอน พรทราย ฮะ
งามแล้วสิได้ลง
เบิ่งพี่น้อง มักสีดานี่แหม
เอ้า สีดา
เป็นมักสีดาธรรมชาติเนาะ หวานอยู่
หวาน มันหล่นแล้วพี่นะ
มันเนี่ยมันหล่น
เอาไปใส่ มักสีดาหล่นแล้วมันข้างหน้ามัน
อ้าว บาดนี้สิบ่ได้แมงขนุน
เอาไอ้
โอ้ย นั่นหน่วยน่ะ หน่วยสองหน่วยนี่ก็เป็นตาแซ่บ หวานอยู่ซิมอน หวานเฉยบ่ ท่านผู้ชม
อร่อย
มึงแน่นี่สองหน่วยนี่ก็เป็นตาแซ่บ เหลืองกันแล้วผู้ได้กินนี่นะ นี่กล้องลงมาดู คอยสิจับเอา โอเค ได้แล้วท่านผู้ชม นี่
กินข้าวต้น
เอาถือแล้ว เดี๋ยวซิม มันก็หวานอยู่เด้อ
ไอ้มอนจะเบิ่งนี่ ไอ้มอน
เบิ่งไหมพี่น้อง มันหล่น มันหล่น หอมหอม
ต้นมะกอกนี่ไงไอ้มอน บอก
ปลา มักหลายๆ หนึ่ง ดกดก มักสีดาขี้นก เว้ย มันเกิดจากขี้นกบ่ โอ้ สุกด้วยนั่น ไปๆ ลงมา พ่อ พ่อ ไม่ต้องเอาหรอก
นกมันกินในมักสีดาแล้วมันกิน
เอาซ้ำนี่ล่ะ หมากสุกมักหลายๆ มีแต่พอดีกินซ้ำนี่
มันกินในมักสีดาแล้วมันขี้ออกมาเป็นต้น ฝนตกห่ำแล้วมันสิ
ไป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  ยายรวยเอิ้นแล้ว คือเอาไม้เสียมใช้มักสีดา เบิ่งหามักสีดา เบิ่งในพี่น้องเป็นตาแซ่บ พากันมาขุดแมงจีนูน แต่ว่ากินมักสีดาพร้อม ไปถือเอาเสียมไป ยายรวยเอิ้นเร็วเร็วเร็ว
ใส่เอานี่ เฮาบ่มีมือ
เบิ่งในต้นนี่ก็สุกเสยนี่ โอ้ย กะยามันเถาะ นี่ อันลูกนี่ อุ้ย สองหน่วย สามหน่วย ไป เบิ่งในมักสีดา ท่านผู้ชม เหลืองพอดีกินส่ำนี้เนาะ แต่ว่าอิ่มแล้ว ถึงบ่ ได้บ่ บ่แม่นสับแล้วบ่
นี่ เรียบร้อย
สับ ว่าแล้ว ขุดเบิ่งดูเผื่อมันสอด
ไอ้มอน เจ้านี่ เจ้าว่าว่างนี่หลายหลาย ดินแข็งซื่อ
บ่มีสอด พุ่นยายรวยอยู่พุ่น ขุดให้มันได้เดี๋ยวทำ
ตัวลายมันหูเป่าเนาะ
เขาเยืองมัน
เขาเยืองดู แต่มันบ่ทอดลายที่อยู่ห้อง อยู่ห้องโอ้ ตัวลายมันหูละหกโถ
บ่แบบมันหลายแล้วเขาบ่ค่อยเยืองแล้วมันสอนเด้ อันนี้ใส่
ใส่ถุงเสือได้บ่ายนะ
ยายรวยใส่ถุงเสือ เอาผ้ากับเอาถังไปกินมักสีดา
โอ้ ไปฮอดต้นมักสีดา ป้าโธ่
มักสีดาสุกเต็มต้น ปาด ท่านผู้ชม นี่ แมงขนูน
เติบเลย
นี่เบิ่งแน่พี่น้อง แมงกินูน
นี่ยังย่างอีกอยู่ในถุงนี่ ยังหลายโตอยู่ เต็มถุงเสือเฮ้ย
แต่มันบ่ค่อยไปเด้กลางเว็นเนี่ย
มันบ่ไป
เนาะ ขนาดขุดใส่กระต่านี่ท่านผู้ชม
ใส่ถุงเสือพี่น้อง มันหูเป่าหลายแถวนั้นบ่คืออยู่ห้อง อยู่ห้อง โอ้ย คนม่วนคือหยัง
อ้าย ได้ตัวที่สองเลย
ไม่ใช่ เอาลง
ตัวที่สอง
หม่องใดที่เขาบ่ค่อยได้เยื้องน่ะ หลายมันซ้อนกันเนาะ นี่ท่านผู้ชม ได้อยู่ อย่าบอกนะสับนะ เบิ่งดู ขุดไปขุดมามันหาย เฮ้ย มันออกแล้วบอก ไป โอ้ย พี่น้องเมื่อย ขุดก็มีแต่ฮูเป่า เขาเจ้าเยื้องแล้วมันมีแต่ฮูเป่ามันเนาะ แต่ก็ได้หลายอยู่เด้ ได้พอขัวอยู่ นี่ ได้พอขัวอยู่
21 ได้ใส่
ได้สองโต ข้านได้ขุดแล้วเมื่อย เป็นน้ำเมื่อนะปะ
อันนี้บ่มีฮูเชาะ คนมื้อเช้าหนูว่าแถวหอ
เขาเยื้องหลายแถวนี้นะ นี่ได้อีกแล้ว
แม่นบ่นี่
ขุดบางทีก็ฮูเป่า
เอาทำ
ขุดสองฮูจังเลยตัวหนึ่ง
แม่นบ่นี่
ฮูหนึ่งได้ครึ่งตัว ฮูหนึ่งได้ครึ่งตัว
บ่แม่น
ฮูสองได้อีกครึ่งตัว
ปะปะ
ไปย่างไป
เมือนะ เมือแล้วพี่น้อง ก็ได้พอได้ขัวได้ป่นอยู่เนาะ ขุดแถวใกล้ๆแหละ เดี๋ยวมาฮอดนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจ ไปแล้วพี่น้อง
สบายดี
สบายดี
เฮาได้สองตัว